ฟ้าใหม่ละลานาน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนในจ้าโทนบ้านโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนยาวยวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านมีการครึกครื้นเริ่มสงกรานต์กันพอฝันชื่นชื่นจะลองวันคืนถึงลิงลานดอกเอ้ยมะเขือน้อยตัวเหนือมันเป็นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอ้าเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์
กับพี่บาไร
ฟ้า
ขึ้นมา
ขอโทษเลย
กับพี่บาไร
ฟ้าใหม่ละลานาน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนในจ้าโทนบ้านโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนยาวยวนยั่วใจ ที่ชวนที่เชิญควันใจมันเพลินสะเทือนพอถอยชีวิตชีวาน้องน้ำน้อยน้อยรำแล้วจะลอยรอยความกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรำจะร้องรำเป็นภาษา เป็นสงกรานต์เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่
ละลานาน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนในจ้าโทนบ้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันละสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวแต่น้ำไหลไหลลงเดียวลอยลงเดียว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 ลงดอกเอ้ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมายาวยวนให้ลมชม อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามต้องห่มสบาย อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามต้องห่มสบาย
ฟ้าใหม่ละลานาน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนในจ้าโทนบ้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ เราคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวา ด้วยคุณทันของขวัญคอยพาไปหาไปหาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกนำแล้วเป็นสุขทุกทีสิเธอที่ว่าสิสงกรานต์ทั้งปีเรากับพี่เรื่อยไป สิเธอถึงว่าสิสงกรานต์ทั้งปีเรากับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่ละลานาน้อง
สงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนเนจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่ครานครึกครื้นเดินสงกรานต์กันก็ฝันชื่นชื่นจะร้องวันคืนเพลงลานดอกเอ้ยมะเขือแม่ต้นเอือเป็นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอ้าเชิญน้องขึ้นที่มานรับฟ้าสงกรานต์กับพี่บาไร เอ้าเชิญน้องขึ้นที่มานรับฟ้าสงกรานต์กับพี่บาไร
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทือนทอนถอยชีวิตชีวาน้องน้าลอยลอยรำแล้วจะพลอยลอยกลางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรำจะร้องรำเต้นภาษาเราเด่นสงกรานต์เอามาสิค่ะต้องการชมเรื่องสำราญจะเป็นผู้ไป เอามาสิค่ะต้องการทำเรื่องสำราญจะเป็นผู้ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโทนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ